และพลังความรักดึงให้เราพบกัน
ต้องเกรงใจครับคุณแม่ ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เหมือนปัญหาของผม
เก็บไว้ก่อน มันต้องแบบพลิกอะพลิกกว่านี้หมายถึงว่าจังหวะจังหวะสะบัด
ครับ เกรงใจครับคุณแม่ ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนปัญหาของผม
ฝากด้วยนะลูก
เดี๋ยวผมรีบติดต่อและจัดการให้เลยนะครับจุดนี้ ฝากด้วย สบายมากครับฝากใจครับคุณแม่ ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือปัญหาของผม
ใจครับและหัน
โอเค
หมายถึงว่า
โอเค
มันมันพูดไป
เข้าใจ
inner นั้นเออ
รีบลวกเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจนะครับแม่เชื่อผมแบบมันต้องขนาดเนี้ย
ดูได้กว่านี้
ใช่มันแบบเชื่อผมผมผมมันคือผมทำได้อะจะบอกแม่ผมทำได้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ต้อง
แล้วแบบเออหมายถึงว่าพอเนี่ยตอนท้ายอะอย่างที่บอกให้ improvise เพิ่มอะถ้า improvise เพิ่มมันคือการมันคือ inner นั้นต่ออะ
ไม่ต้องเกรงใจครับคุณแม่ ปัญหาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เหมือนจะง่ายครับ แต่ก็หลาย take อยู่
เมื่อกี้สนุกครับ จังหวะโบ๊ะบะมาก ไปดูหลังมอนิเตอร์นี่แบบ อย่างเงี้ยช็อตแรงเวอร์อะไรเงี้ยได้ได้รอยยิ้มแน่นอน เพราะเราเป็นแบบผู้ชายอุ่น คอยดูแล คอยแก้ปัญหาให้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ปัญหาของทุกคนคือปัญหาของผมครับ จัดการ
ต้องเป็นมือแม่ค่ะ
อ๋อนี่
นี่ต้องมือนี้ค่ะต้องมือนี้ แล้วก็เป็นแม่นะคะที่จะได้แตะทั้ง พระนางนะคะ
ข้อ สาม ชอบจ้องตา
ครับ แล้วก็พี่บอกว่ากินแล้วก็แต่มองหน้าเขากิน
กิน
กินกินแบบ อบอุ่นอ่ะ
กิน
ไม่เอาเบา
เบาๆกิน
ๆเออ
คือจะงับจริงเลยงับอ่าแล้วเดี๋ยวเขาที่จะได้หลบไหมเราไม่งับพี่ก็ไม่รู้หลบอะไร
เข้ามาพี่ป้อน
อะไรนะ
อ่ะลองดูลอง
เอามา ปลาแห้ง ปิดที่ปากผมสักพักแล้ว
พี่เพิ่งไม่ดีหรอครับ
And action. And action. Action.
ครับ
อะไรครับ
วันนี้เนี่ยผมจะชวนน้องกรมไปออกกำลังกายครับ กรมอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ไม่อยู่จ้ะ
อยู่ค่ะ ข้างหลังเนี่ยเพิ่งโอ๊ยวิ่งเข้าไป สิบวินี่เองค่ะสุ ยังทันค่ะ เนี่ยสวนเข้าไปตรงนี้
งั้นขอตัวนะครับ
ได้ค่ะพี่มา อุ้ย
เฟื่องลูก
พี่เฟื่อง โอ้ย
ซ้อมบทเหรอคะ
มีคนนินทาเขาบอกว่าเราไม่ทำงานใช่ซึ่งไม่เถียงเลยวันๆเอาแต่ทวีต
แล้วเคมินิมาร์ทย่อมาจาก
คุณกุ้ง เอาเธอเป็นลูกของค่ะ
แล้วจริงๆแล้ว
ชื่อเจ๊อ้วกกับเจ๊อ้วน
คุณกุ้งก็คือแม่ที่แท้จริงของผม
ใช่เขาอายุสิบสี่คลอดลูก
ข้างหลังนะครับ
วิ่งไปสิบวิเนี่ย อุ้ย อะไรอะไหม พี่เฟื่อง
เจ็บไหมครับพี่กุ้ง
ไม่เจ็บหนี continue แล้วหนี
เดี๋ยวค่อยปิดรอเดี๋ยวรอ
วิ่งไปสิบวิเนี่ย
ก็คือ อยากตัดใจจากพี่เฟื่องครับแต่มีพี่กุ้งช่วยตัดแล้ว
พี่ไม่รู้ไงพี่กุ้งไม่รู้
ขอตัวนะครับ
ได้ค่ะพี่เฟื่อง พี่เฟื่อง อ้าว อ้าว
เอลดีมากค่ะเป็นพนักงานมินิมาร์ทเอลดีมากค่ะ
อ้าว
เราทุก react ของการบิด
คุณแม่หนักใจใช่ไหมคะ
สุดค่ะเอะอะก็ไม่ทำงานกรีดดาราอย่างเดียวกรีดลูกเขยแม่อย่างเดียว
กรีดลูกเขยแม่
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
รู้รู้ว่าของหมดอายุต้องหนึ่งแถมหนึ่ง
ผมว่าคนดูชอบพี่กุ้งมากแน่เลยมีความแบบ
มีความดี
ฉันน่ะเป็นแม่เธอแต่ฉันน่ะยังไม่พร้อมที่จะมีลูกในวันนั้น ฉันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเธอไปฝากกับเจ๊อ้วนใช่ป่ะแม่ชื่อเจ๊อ้วนป่ะ
แม่ใหม่
แม่ใหม่
แม่ใหม่แล้วใครคือเจ๊อ้วนวะ
เพราะว่า เพราะผมใส่หูฟังอยู่
มันไม่ได้เสียบปลั๊กอะลูก
พี่เฟื่อง
กงเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเมื่อกี้กงทำอะไรอะลูก หูฟังกงมันไม่ได้เสียบปลั๊กนี่ลูก
คิว
กง
แม่พี่เฟื่อง
ทำไมพร้อม
ต้องมองประตูนะ
สอง and action คิว
กง
แม่พี่เฟื่อง
หรือว่ากงไม่สบายไหนนะ and action
หรือว่ากงไม่สบาย ผมไม่ได้เป็นไรครับ
เป็นไงคะพี่พอส ซีนนี้
ไม่เลิกลากไม่มีพิรุธไม่มีใคร ฆ่าหูฟังทั้งนั้นครับ
อืมพายสี่ทุ่ม อยากอยู่ต่อเหรอคะ
ผมไม่อยากเลิกเลยทำไมทำไมเลิกเงี้ย
เอามา
ครับ รักการรักการรักรักงาน รักในคิวถ่าย เอาไม่กี่คิวอันนี้ยี่สิบกว่า
อะไรนะ
ไม่พอเราเอามาร้อยหนึ่งร้อยคิว
ถามผู้กำกับแป๊บนะ
อ่ะซีซั่นสี่
ฝากหน่อยนะ
ได้พี่
แจ๋วเลย
พร้อมครับ
ไม่กลับอีกเหรอ
ชอบพี่อะ
คนใส่หน้า
ฮะเดี๋ยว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  เมื่อกี้มึงว่าไงนะ
ตลกไหมตลก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ใครพาใส่แว่นผมพอดี
มึงทำลุกมึงเนี่ยให้มันดูสบายสบายเข้าไว้นะน้องจับจับแล้วนี่ก็แต่ปะเขินๆมาจับเออมึงดูพี่เป็นตัวอย่าง
สี่ครับเป็นหกจุดหนึ่งครับหนึ่งเทคหนึ่งเอกกล้องเดียว
ได้ ผมชอบพี่ครับ
แต่ก็ก็ตกใจนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เปียกไม่เปียก
ชุ่มฉ่ำไหม
ก็จะดีนะดับร้อนได้
เขาเรียกอากาศมันร้อนผมรู้ไงว่าอากาศมันร้อน
พี่เฟื่องอิจฉาไม่ไม่ได้เจอน้ำเย็นๆใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อิจฉาครับไม่อิจฉาโอ้ยไม่ไม่อิจฉาครับเอาเลยครับเอาเลยครับไม่ไม่ซีเรียสครับผมไม่ไม่แยกน้องเลยเอาเลยเต็มที่เลย
คนเดียวเลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังฉลับนะมันยังมันเฉียงเฉียงอ่ะ
ไม่ใช่
มันมันไม่ได้เปล่ามัน inner มันต้อง
เอางี้ถ้างั้นผม
มันต้องเต็มเต็มหรือเปล่า
ขอพุ่มกลับเอาใหม่ดีกว่า
เออสาดเมื่อกี้เหมือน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 พยายามให้โดนทุกคนอ่ะ
เออในกล้องมันมันมันเฉียวอ่ะมันโดนถักๆอ่ะปักเงี้ยเออมันแบบเต็มเต็มเลยดีกว่า
เหมือนเครื่องรดน้ำต้นไม้
เขาเรียกว่าสร้างละอองอุ้ยน่าเกลียดอ่ะไม่เอาไม่พูดต่อ
ขำเลยเมื่อกี้นั่งไอ้ดูอยู่เลย
ฝากด้วยนะครับเฟื่องนคร City of Stars The Series นะครับ on air วันที่สองกุมภาพันธ์นะจ๊ะ
เปลี่ยนซีนไปเปลี่ยนชุดไป
มาเลย ดีแล้วเฮ้ยซีนต่อไปบู๊นะ
เอาทีมงานช่วยมาแก้มัดหน่อยเร็ว
ดีมากดีมากดีมาก ทีมงานเคลียร์เซตเลยเคลียร์เซตเลยเซตต้องแสดงด้วยเร็ว
เป็นรอยเลย
พูดสิอยากเล่นอะไร
ผมอยากเล่นปืนมั่งอยากเป็นจอห์นวิก
ยังไง
ยิงวงกลับด้วยอ่ะ
เทคสามกล้องบี
ข้าก็ไม่มีวันปล่อยให้คนทรยศกับเจ้า
แต่พี่จะยิงปืนจริงนะ เดี๋ยวพี่จะยิงปืนจริงนะ อย่ากลัว
มาสิอยากตกใจ
ยิงฟรีหรืออะไร ยิงเฉยๆเปลืองว่าถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดลูกไม่จำกัดไม่เอานะ ไม่มียิง
อ่ะทำไมอ่ะ
เปลืองลูกเก็บไว้ใช้
ก็ไม่ยากเราเปลี่ยนเป็นก้อนหงก้อนหินกันนะ
รู้สึกว่าเป็นฉากที่ค่อนข้างจะเครียดนะคะก็รอครั้งแรกแต่ก็คิดว่าก็จะออกมาดีแล้วกันค่ะทำเต็มที่ค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนังอีกเรื่องหนึ่งของฟอร์มยักษ์นะชื่อว่าหลังหยดนะครับเป็นคู่แข่งของธี่หยดอีกทีหนึ่งแต่คนละคนละแนวกันอันอันนั้นแนวหนังผีอันนี้แนว หนังเปียก หลังหยด
หลัง
เป็นเม็ดตอนนี้
ชุ่ม
ฉ่ำเลย
ตอนนี้ชุ่ม
ฉ่ำเลย
บอกเอ้ยเออทีมนี้กำกับดีว่ะใครวะไม่ไม่ไม่ต้องไปรู้จักมาหรอกมันก็คนหล่อคนหนึ่งที่ไม่ไม่ไม่เก่ง ฟุกที่ทำอ่ะ
พูดดีอันนี้พูดถูกนะแต่พูดผิดจะพูดว่าอย่างนี้
ถ้าพูดดีถ้าเกิดมาถามเอ้ย ผู้กำกับเป็นใครวะทำไมเก่งจังโอ้ยผู้กำกับคนนี้เก่งไฟแรงก็เนี่ยทำฮันเตอร์ทุกเรื่องเลย เออชื่อนิมมานนิมมาน ข้าวซอยข้าวซอย
อะไรวะนิมมานไปนิมมาน
ไม่รู้เหมือนกันปู
งั้น เราป้อนพร้อมกันเลยนะ
อ่าได้สิ
หนึ่ง สองสาม
พี่พี่เอ็กซ่าทุกคนนะครับคือตอนนี้มันเห็นหลังแล้วเนาะมันมันมันนิ่งไปอาจจะมีแบบ โดยเฉพาะตรงเนี้ยมันเห็นว่าหนูแบบนั่งจ่อยมากตอนเนี้ยอาจจะต้อง energy กว่านี้นิดนึงเนาะ
นี่เปิดตัวแล้ววิธีเปิดตัว
ไป
เดี๋ยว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  ฉันเป็นนักร้องนะจ๊ะ
ร้องเพลงเลย
ลาฝันไง Academy Fantasy
แต่วันนี้คงจะไม่ได้เพราะว่าเออร์ซูล่าขโมยกล่องเสียง
<laughs>
ดูเขาหายใจแล้ว เขาช่างงดงามมากเหลือเกิน
ฉันอยากกินกุ้งตัวนั้นจังเลย
ไม่ได้สิกูเป็นเพื่อน
แต่มันอร่อยนะ เคยกินหรือเปล่า
นี่ไงกุ้งมาโย
มาพี่เกียร์กับเครื่องหน่อยได้ไหมสามสองหนึ่งนะ
พร้อมกันอ่ะหนึ่ง สอง สาม
พี่คิมบอกว่านับให้เฮียหน่อยนะสามสองหนึ่งหนึ่งสองสาม
กล้อง เอ ค่ะ
เอาละค่ะขอเชิญพี่เบื้องและพี่กอริค่ะ
แบ่งกันดี ได้มาซองเดียวเหมือนกัน
เป็นเสน่ห์ดีค่ะ
พี่อ่ะมีความสุขมากเลยนะ ที่ได้แอบชอบกลมไปแบบเนี้ย กลมอย่าเพิ่งรู้ตัวนะ ว่าพี่ชอบ แล้วพี่ไปนั่งทำอะไรคนเดียวอยู่หน้าบ้าน
ไม่ใช่แค่อาหารท่านอร่อยนะ พี่อยากไปฟังเรื่องของกลม
พี่มีความสุขมากนะ ที่ได้แอบชอบกลมไปแบบเนี้ย กลมอย่าเพิ่งรู้ตัวนะ ว่าพี่ชอบ
อ่า อันนี้ตอนนี้มันดูชิลไป เรายังไม่ได้คำตอบจากเขาเลย
ยังไม่ได้คำตอบ
ถูกไหม จำ inner ตอนที่เข้าไปกอดเขาตอนเขามาถึงได้ปะ
อืมมีเรื่องอะไรหรอครับ
แล้วขยับเข้าไปใกล้ เหมือนว่าแบบอยาก
พี่แซนบอกว่าได้ยินกลมโทรคุยโทรศัพท์กับแฟน
ว่าพี่ชอบ
พี่เองก็ อย่าเพิ่งรู้ตัวนะครับ
เดี๋ยวดินี่
ดึงให้เราพบกัน มหัศจรรย์ฉันได้รักเธอ ไม่ว่ามันจะลงเอยเช่นไรเธอยังคงเป็นปลายทางของใจไม่ว่ามันเริ่มจากตรงไหน ลงท้ายก็คือเธอ ไม่ว่ามันจะลงเอยเช่นไรเธอยังคงเป็นปลายทางของใจแค่อยากให้เธอนั้นจำไว้ ว่าฉันรัก เธอ